ฝันว่าเดินทาง หญิงชายใดที่ฝันว่าตนเองได้เดินทางไปในป่าที่เป็นป่ารกทึบ ทายว่าจะได้พบญาติพี่น้องที่อยู่แดนไกล อาจมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นและเป็นข่าวร้าย แต่หากเป็นความฝันที่ได้เดินทางไปในป่าช้า หรือสุสานหรือเป็นวัด ทายว่าเป็นฝันที่ดี ผู้ฝันกำลังจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคลงทุน หรือจะได้รับข่าวดีจากญาติมิตร ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ